สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตามคอนเซปต์ครับ ขยับวันนี้เรียกว่าออกกำลังกาย ขยับตอนใกล้ตายเราเรียกว่ากายภาพบำบัด วันนี้เดี๋ยวเรามาจัดกันทั้งหมด สามท่า แต่ช่วงจังหวะที่เว้นวรรคท่าเนี่ยจะมีการเต้นแอโรบิกร่วมด้วยนิดหน่อยท่าแรกเนี่ย warm up ก่อนไปนี้ก่อน
อ้าวไม่ใช่ทำอย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็ได้
เอองง
อ้าวฮุก ขึ้น ฮุก warm เรียกเหงื่อก่อนนะ โค้ชทรายนับด้วยนะขอสิบห้าเซต แล้วเดี๋ยวเราจะสลับไปเล่นกล้ามเนื้อ
ห้า หก
โอ้ยปัญหาของคนส่วนใหญ่ไม่กูงง
ซ้าย ฮุกค่ะฮุกขวา
เอาไปเอาไป
ขึ้น ฮุก
โอเค
เจ็ด แปดขึ้น
สมาธิต้องได้
เก้า
เอา แม่งลืมแกว่งแขน
สิบ อ่า
แล้วค่อยลง แกว่งแขน ลง เอออันนับนะ
อ่า
คือท่านี้ สำหรับคนที่ มีปัญหาปวดเข่าใช่ป่ะ
สี่
ใช้แกว่งแขนร่วมครับ
ห้า
เราจะแกว่งแกว่งแขน
หก
มากกว่าย่อขา
เจ็ด
แล้วพอเรามีดัมเบลร่วมใช่ป่ะ คือ ใช้ได้
เก้า
อย่างเมื่อยแล้วตอนเนี้ย
สิบเมื่อยมากค่ะ สิบเอ็ด
ทำครับทำ
เสมอเสมอไหล่นะคะสิบสอง
แหม
เก็บแขนไว้ด้ว่ยนะสิบสาม สิบสี่ สิบห้า
สุดยอด
ฮุกหนึ่งขึ้นบน ฮุกสองขึ้นบน ฮุกสามขึ้นบน ฮุก สี่ขึ้นบน ห้า
นี่
ขึ้นบน
รู้สึกนี่ฉันสมาธิหนักมากเลยเนี่ย
หกขึ้นบน หก เจ็ดขึ้นบน หก แปดบนบนหก หกเก้าบนบน หก
โอ้โหสวยงาม ยก
อ้าว
ไป สลับโอเคสลับดิ นั่นแหละ นับเลยนะ ตอนนี้อารมณ์เหมือนหนังอินเดียครับเราจะมี โยกย้ายซ้ายขวา
สี่ อ้าวลืม
ยก
ห้า หก เจ็ด แปด เก้าทำตามได้นะคะทุกคน สิบ เอ้า เริ่ม สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เอาอีกต่อป่ะ สิบห้า
โอเคครบแล้ว โอเค
สอง สาม สี่ ทำตามไปนะคะ ถ้าใครทำไหว ห้า หรืออยู่บ้านแล้วจัดเลยค่ะ หก เจ็ด
เราก็สลับสลับ
แปด
กันกับท่าแอโรบิก
เก้า สิบ
ฮึบ
หนึ่ง สอง แนบลำหูนะคะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
โคตรทรายลงลึกมาก
เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
โอ้